ค่ะ
นะครับเมื่อวานนี้ท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์คุณภูมิธรรมเวชยชัยนะครับก็ประชุมด่วนนะครับเกี่ยวกับหน่วยงานด้านน้ำนะครับก็ประชุมฉุกเฉินฮะเรียกว่าประชุมฉุกเฉินของสทนช
อืม ค่ะ
สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติก็คือรวมองค์กรด้านน้ำปฏิบัติงานบูรณาการทำงานร่วมกันเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่ต่างๆนะครับตอนนี้
อืม อืม ค่ะ
ทุกสายตาโฟกัสไปที่พื้นที่ภาคเหนือโดยเฉพาะจังหวัดน่านจังหวัดเชียงรายแล้วก็จังหวัดพะเยาดูกันอย่างใกล้ชิดครับเมื่อวานนี้ประชุมกันเสร็จแล้วเนี่ยก็มีการแถลงผลการประชุมเรื่องของอุทกภัยหรือว่าน้ำท่วมครับว่าเป็นการประชุมฉุกเฉินของสทนชนะครับที่มีการเรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาประชุมจากกรณีน้ำท่วมภาคเหนือแล้วก็ปริมาณน้ำที่เกิดขึ้นกับฝนที่ตกลงมาถึงจุดที่น่าเป็นห่วงนะครับ
อืม ค่ะ
คุณภูมิธรรมบอกว่าเราไม่ได้นิ่งนอนใจมีการประสานงานกันตลอดเวลาทำงานไปบ้างแล้วกระทรวงมหาดไทยก็ได้มีการสั่งการผู้ว่าราชการจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสั่งปภนะครับก็คือป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเนี่ยแหละครับไปดูเรื่องของการป้องกันภัยส่วนกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
อืม ค่ะ
ก็ได้ส่งกรมชลประทานไปแล้วเพื่อความไม่ประมาทและ ได้พูดถึงข้อห่วงใยทั้งหมดที่มีโดยเฉพาะอย่างยิ่งนายกรัฐมนตรีตอนนี้นะครับคุณแพทองธารยังไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่โดยสมบูรณ์ก็แสดงความเป็นห่วงก็อยากดูแลพี่น้องประชาชนไม่ได้นิ่งนอนใจซึ่งบางส่วนก็ทุเลาลงแล้ว
ค่ะ
เมื่อวานก็เป็นการประชุมทั้งหมดฮะมีการทบทวนแผนงานที่ได้กำหนดในช่วงที่ผ่านมาก็ได้มีการพูดคุยถึงเรื่องของการป้องกันน้ำสามปีที่มีการจัดทำขึ้นมาซึ่งได้มีการลงเป้าหมายว่าพื้นที่ไหนมีน้ำท่วมบ้างแล้วก็ไม่มีทีท่าว่าฝนจะหยุดนะครับตรงนี้เองฮะก็เป็นหน้าที่ของกรมอุตุนิยมวิทยาและข้อมูลของทางจังหวัดว่าตรงไหนคือพื้นที่ท่วมซ้ำซาก
อืม ค่ะ อืม
ตรงไหนเป็นพื้นที่ที่เคยมีดินโคลนถล่มจะมีจุดที่เขาทราบอยู่แล้วนะครับเขาก็มีการสั่งการให้ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเนี่ยไปตรวจดูตรวจตราเป็นพิเศษตรงไหนเกิดน้ำท่วมก็จะมีเรื่องของถุงยังชีพตรงไหนที่ไม่มีที่พักก็จะมีศูนย์ที่จะดูแลพี่น้องประชาชนมีอาหารการกินให้กับพี่น้องประชาชนให้อยู่พักพิงไปในช่วงหนึ่งนะครับตรงนี้จังหวัดแต่ละจังหวัดเนี่ยก็ได้รับมอบหมายนะครับส่วนแผนเฉพาะหน้าก็กระทรวงมหาดไทยครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
ตั้งศูนย์แต่ละจังหวัด
ค่ะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยเป็นคนกลางเลยครับประสานหน่วยงานราชการที่ในพื้นที่นะฮะโดยเฉพาะเชียงรายแพร่น่านพะเยาและสุโขทัยคุณอนุทินชาญวีรกูลนะฮะก็ได้ดำเนินการแล้วให้ไปดูข้อกฎหมายต่างๆตรงไหนที่สามารถประเมินได้ว่าจะเกิดอุทกภัยให้ประกาศเป็นพื้นที่ภัยพิบัติเพื่อที่จะได้ใช้อุปกรณ์ในการป้องกันภัยตรงนี้สำคัญ
อืม
ถ้าประกาศเป็นพื้นที่ภัยพิบัติอุปกรณ์ในการกันภัยเนี่ยสามารถใช้ได้อีกอย่างหนึ่งฮะงบประมาณต่างๆในการเยียวยาเนี่ยก็จะสามารถจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนได้ด้วยนะครับถ้าได้เป็นพื้นที่ภัยพิบัติอันนี้สำคัญนะครับกระทรวงมหาดไทยก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ
ค่ะ อืม ค่ะ
ยังไม่ต้องท่วมเตรียมเอาไว้เลยนะครับส่วนคุณภูมิธรรมนะครับย้อนกลับไปก็ได้บอกว่าเรื่องของการเผยแพร่ข้อมูลบางจังหวัดที่อาจจะมีการท่วมหนักกว่าปี
อืม
ส สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มีคนเขาลือกันอย่างนี้นะฮะ
อา
ว่าน้ำครั้งนี้จะท่วมใหญ่ เหมือนปี ห้าสี่ หรือมากกว่าปี
อืม
ห้าสี่ ท่านบอกเลยว่าอย่าสร้างความตระหนกตกใจ
ค่ะ
แค่นี้ประชาชนก็เดือดร้อนมากพอแล้วครับ
อืม ค่ะ
เพราะเราคิดว่าปริมาณน้ำในขณะนี้ดำเนินการได้ ถ้าไม่ทำอะไรน้ำก็จะมาหนัก ถ้าฝนไม่ตกก็จะเบาลง และต้องดูด้วยว่าเรามีศักยภาพมากแค่ไหน ไม่มีอะไรที่เหนือบ่ากว่าแรง เราเอาอยู่ ในขณะนี้ยังไม่มีพายุเข้า ซึ่งเราสามารถควบคุมสถานการณ์ได้นะครับ
อืม